สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจกลับมาวันนี้นะครับมาพร้อมความคุ้มค่าอีกเช่นเคยใครอยากได้รถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์คุ้มๆนะครับนี่ฮะมาอีกคันนึงแล้วครับคุ้มค่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาจัดไปเลยครับขอแนะนำเลยครับคันนี้ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ Diesel คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์ เก้าหมื่น เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณหกสิบโลนี่นะครับที่สุดของความคุ้มเลยรถใหม่ป้ายแดงล้านสองวันนี้จัดไปเลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับรายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆอาชีพอิสระอาชีพรับเหมานะครับมีรายได้ประจำตรวจสอบได้ชัดเจนโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับออกรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไปใช้นะครับสำนักงานใหญ่ของเราอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีใครหารถตู้นะครับอยากทดลองขับนะครับเข้ามาได้เลยนะครับอยู่กรุงเทพนี่เองโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเลยสำหรับเส้นสายรายละเอียดนะครับสวยคุ้มค่าแค่ไหนนะครับคันนี้น่าสนใจแค่ไหนไปครับ นี่นะฮะหน้าตานะครับ minor change สวยๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับไฟหน้าสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าว multi reflector ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้โลโก้โตโยต้าชัดเจนผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆฝากระโปรงไม่มีดุ้งไม่มีโดนคมๆสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยครับเป็นเส้นเป็นแนวสวยๆแบบนี้รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ รถตู้มีเยอะนะครับรถตู้ราคาถูกมีเยอะในตลาดแต่จะมั่นใจได้อย่างไรที่ไหนมีรับประกันนะครับจะซื้อรถตู้ทั้งทีต้องซื้อรถตู้กับบริษัทที่ไว้ใจได้เพชรยนต์เปิดมาแล้วยี่สิบสี่ปีนี่แหละครับคัดรถเกรด A เท่านั้นนะครับรับประกันโครงสร้างด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องซ่อมนี่ฮะกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนรถหน่วยงานบางคันใช้น้อยวิ่งน้อยนะครับเนี่ยฮะเหมาะมากๆนะครับใครจะเอาไปทำทัวร์เดินทางท่องเที่ยวนะครับรับส่งนักเรียน high season นะครับช่วงทางภาคใต้ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับเนี่ยหารถตู้กันเยอะเอาไปใช้กันเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับกระจกข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆนี่แหละฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นฟิล์มใสนะครับติดฟิล์มสี่สิบรอบคันมาให้ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับบริเวณรางน้ำนะฮะสวยๆเดิมๆสปอร์ตเมทอาร์นะครับบอกกันทุกคลิปเลยนะครับสปอร์ตเมทอาร์เรียงตัวสวยๆแบบนี้ นี่เลยฮะ สวยๆ ยาวๆ เรียงตัวกันยาวๆนะครับ ไม่มีพลิกตะแคง ไม่มีโดน ไม่มีดุ้ง ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ สปอร์ตเมดอาร์นะครับ บริเวณ body จุดเชื่อมต่อ body ต่างๆนะครับเนี่ยฮะสวยเดิมตรงตลอดแนว กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ทุกบานนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน จุดปะทะสังเกตนะครับ ด้านหน้าแก้มหน้าแก้มซ้ายด้านข้างตัวรถนะครับ ไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอน มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ในรถตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีกนะฮะ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยเนี่ยครับ รถหน่วยงานจะไม่ค่อยโทรมแผงข้างประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ hard touch นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มือเปิดสีดำที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีมาให้ ซอกหน้าซอกในสวยๆเนี่ยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับ สวยกริบๆเลย นี่แหละฮะ โอ้โห ขอบประตูสวยๆ เดิมๆแบบนี้ นี่แหละฮะ ใครหาอยู่นะครับ รับประกันความคุ้มเลย หูกลอนสวยๆ ไม่มีขันไม่มีไขนะครับเนี่ยฮะ สปอร์ตเมดอาร์คจุดสังเกตเรียงตัวสวยๆนะครับเนี่ยฮะ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีดันมาแน่นอน ล้อเดิมโรงงานเป็นล้อกระทะ เดิมโรงงานขอบ สิบห้า นะครับ ยางติดรถเลยนะครับ ก่อนออกรถเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนปีใหม่ขึ้น เนี่ยครับ ตัวแชสซีนะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ สปอร์ตเมดอาร์คเนี่ยฮะ ไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อสวยๆ เดิมๆแบบนี้เนี่ยฮะสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห คุ้มค่าแน่นอนนะครับ รับประกันความคุ้มเลย ตัวเบาะนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเดิมๆโรงงานสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับ เครื่องยนต์เปิดออกมา นี่แหละครับ แห้งๆ เดิมๆ marking ยังอยู่เลยครับ เครื่องสวยมากนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มเลย เครื่องแห้งมาก นี่เลยฮะ รถสวยคุณภาพเดิมนะครับ ลูกค้านะครับ มีลูกค้าทางใต้เข้ามาดูรถนะครับเขาเปิดเครื่องออกมาเขาบอกโอ้โห สวยมาก นี่นะครับ สวยกริบเลย รถคุณภาพจริงๆครับ ใช้งานน้อยมาก ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ด้วย รถหน่วยงานข้อดีนะครับเนี่ยฮะตรวจสอบที่มาที่ไปได้ รถตู้นะครับ โดยมากจะเป็นรถที่ใช้เดินทาง ใช้รถเดินทางไกลนะฮะ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยน่าจะวิ่งเยอะ แต่ถ้าเป็นรถตู้หน่วยงาน เลขไมล์เขาจะวิ่งในระยะจำกัดนะครับ อย่างคันนี้เขาวิ่งไปกลับเนี่ยประมาณวันหนึ่งหกเจ็ดสิบโลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นี่ครับที่สำคัญนะครับ แผ่นเพลทชัดเจนนะครับ ผลิตเดือนกันยาปีสิบเจ็ดนะครับ ชัดเจนนะครับ marking ต่างๆ ยังอยู่เลยนะฮะ สวยคุ้มๆ ครบๆ แบบนี้ เอาไปใช้กันครับ คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ ถัดมานะครับไปกันต่อเลยนะครับเนี่ยฮะด้านข้างนะครับ เปิดออกมาเบาะผ้าสี่แถวนะครับ สวยๆ เดิมๆ ตึงๆ นี่แหละครับ ใครสาย custom นะครับ ก็เอาไปตัดเอาไปแต่งเอาไปต่อนะครับทำที่หลับที่นอนห้องน้ำห้องท่าเดินทางท่องเที่ยวว่ากันไป เราข้อดีคือเราได้รถเดิมแท้หน่วยงาน สภาพน้องๆ ป้ายแดงไม่หลักหมื่นตรวจสอบได้นะครับ ไม่หลักหมื่นแท้ด้วย ตรวจสอบได้แต่ซื้อประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งล้านเนี่ยฮะจะไม่เรียกว่าคุ้มก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับ คุ้มค่ามากๆ เอาไปนะครับ ถ้าเอาเบาะเดิมไปนะครับอ่ะถ้าเหมาะกับ คนขับรถนักเรียนนะครับ ส่งนักเรียนต่างๆ อันนี้ก็คุ้มที่นั่งเยอะๆนะครับ เบาะผ้าเดิมๆ ก็นี่นะใช้งานต่อได้เลย หรือถ้าใครจะเอาไป custom ก็ถอดเบาะออกก็ไม่ต้องเสียดาย นี่นะครับ เอาไปใช้กันนะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมบริเวณด้านข้างเนี่ยฮะสปอร์ตเมทอาร์ข้างหน้าต่างนะฮะสวยๆเดิมๆ โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ต้องซื้อรถกับวินรถตู้เท่านั้นเนี่ยฮะชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยครับ ขอบหน้าต่างนะครับ จะเป็นสปอร์ตเมทอาร์คเนี่ยบริเวณโค้ง สวยๆเดิมๆนะครับ ชายบันไดสวยเดิมนะครับ ไม่มีการใช้งานหนักแต่อย่างใด ชุดประตูนะครับสปอร์ตเมทอาร์คเนี่ยฮะจุดสังเกตนะครับ หูกลอนต่างๆ ไม่ดุ้งไม่โดนไม่ดึงเนี่ยครับไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีดึงนะครับน็อตประตูตรงนี้เห็นไหมฮะสวยๆเดิมๆเลย โอ้โห ที่สุดของความคุ้มค่านะครับคันนี้นะครับ สวยคุ้มค่าแน่นอนสติ๊กเกอร์ warning เดิมๆนะครับ หูกลอนเดิมๆ เดิมทุกจุดเลย คุ้มค่ามากครับ คันนี้เอาไปใช้กันนะครับผ่อนเดือนละหมื่นห้ารายได้สามหมื่นซื้อคนเดียวจบนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับชัสซีสวยๆนะครับชัสซีสวยๆเดิมๆนะครับซุ้มล้อต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ล้อเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นะครับ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ให้นะครับ เป็นปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ว่าไปนะครับ ถัดมานะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายแบบ two-tone นะครับ ท้ายเดิมๆ ไม่ดุ้งไม่โดน กระจกนะครับ ไล่ฝ้าตัวกระจกช่วยมองหลังนะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะนะครับ แถวหลัง เบาะเดิมโรงงานแถวหลังนะครับ เขาจะปรับได้นะครับ ซ้ายขวา ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้ เพิ่มเนื้อที่ใช้สอยนะครับ บางท่านเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปใส่สะดวกเลยครับเนี่ยฮะพับปุ๊บนะครับ เสียบมอเตอร์ไซค์เข้าไปจบเลย ขนข้าวขนของนะครับ เดินทางประมาณ เก้า ที่นั่งก็ได้นะครับ ก็พับเบาะด้านหลังขึ้นไปนะครับ ด้านในก็ไปกันทั้งครอบครัว ขนข้าวขนของนะครับ ขนต้นมงต้นไม้นี่นะครับ เดินทางท่องเที่ยวสบายมาก คุ้มค่ามากๆนะครับ บริเวณโครงสร้างเนี่ยครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสมมติเป็นอาร์คเห็นไหมฮะ สวยๆ เดิมๆ นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดนนะครับ ขอบฝากระโปรงนะครับ น็อตเดิม น็อตสวย น็อตเดิมเลยนะครับ เนี่ยฮะ ทางด้านขวา สปอร์ตเบสอาร์นะครับ เรียงตัวสวยๆ นี่ฮะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ดูคลิปนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะว่ารถสวยเดิมผมชี้ให้ดูนะครับ จุดหลักๆ เดิมๆนะครับ นี่ฮะ ไม่มีโดน ไม่มีดุ้งนะครับ จุดจ่ายตังค์นี่แหละครับ สปอร์ตเบสอาร์นะครับ หก จุดด้านในนะครับ ทั้งหมด หก จุด แน่นอนครับ ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดน ไม่มีดึง ไม่มีโป๊สีสาดทับบริเวณฝากระโปรงเห็นไหมฮะนี่ฮะ ฝาท้ายเดิม เดิม โอ้โห ที่สุดของความเดิม ที่สุดของความคุ้มเลยครับ รถจะไปแต่งยังไงก็ได้ แต่ความเดิมนี่ต้องเดิมแท้เท่านั้นนะครับ เดิมแท้เท่านั้น นี่แหละฮะ ต้องเดิมจากโรงงานเท่านั้นครับ ถึงจะคุ้มค่า ความสะอาด ความสวยงามไปตกแต่งยังไงใหม่ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ที่เราเน้นย้ำกันนะครับ สันเหลี่ยมตรงๆสวยๆ นี่ครับ สันเหลี่ยมตรงๆสวยๆแบบนี้ เนี่ยครับมั่นใจได้ นะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไปใช้เท่านั้นนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเนี่ยฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน ชัดเจนนะครับชัดเจนจริงใจ โปร่งใสตรวจสอบได้นี่นะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถตู้สวยๆไปใช้กันถัดมานะครับตรงนี้ ด้านข้างคนขับนะครับบริเวณคนขับตรงนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะฮะด้านข้างนะครับตรงนี้ก็ได้เป็น กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกต่างๆมีมาให้มือเปิดสีดำนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้ซอกหน้าสวยๆเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยเดิมๆสวยๆสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ฮะตัวสติ๊กเกอร์ warning นะครับตรงนี้แล้วก็มีสปอตเม็ดอาร์คแล้วก็เป็นเนี่ยฮะร่องรอยการขึ้นลงปล่อยตามธรรมชาติมาตรฐานเดิมๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเนี่ยครับสวยๆเดิมๆหูกรอนเดิมๆสวยๆนะครับขอบฝาเนี่ยฮะขอบประตูสวยๆเดิมๆนะครับตัวสปอตเม็ดอาร์คบริเวณรางน้ำเห็นไหมฮะนี่ฮะสวยๆ โอ้โห นี่ฮะ เดิมยาวไม่ดุ้งไม่โดนไม่ชนนะครับคุ้มค่าเท่านั้นครับคันนี้มีแต่ความคุ้มค่านะครับไปกันต่อเลยครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับเครื่องเงียบ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับปรับระดับได้สี่ทิศทางกระจกไฟฟ้าปรับพับเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยภายในนะครับไปดูกันต่อเลย ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบมาตรฐานเดิมโรงงานนะครับสี่ก้านแบบนี้หุ้มด้วยยูริเทนนุ่มๆรถจอดในร่มนะครับเพชรยนต์รถทุกคันจอดในร่มมีหลังคานะครับมาตรฐานเลยนะครับเป็นที่ของเราเองด้วยเราไม่ได้เป็นเต็นท์เช่านะเจ้านายผมนะครับซื้อที่เองเลยนะครับเนี่ยฮะรถสี่ร้อยกว่าคันนะครับจอดในร่มหมดเลยนะครับเป็นหลังคาเนี่ยนะครับเป็นหลังคาแบบนี้ ด้านในนะครับมั่นใจได้นะครับ นุ่มๆดูแลดีมากนะครับตรงนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ชัดเจนนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ตรวจสอบกิโลเมตรได้เลยนะครับเอาเลขทะเบียนนะครับเลขแชสซีไปเช็คกับศูนย์ได้เลย มั่นใจได้เลยครับคันนี้นะครับ service อะไรมาบ้างอย่างไรบ้างนะครับคุ้มค่าแน่นอนตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตรงคอนโซลสะอาดสะอาดใสกริบเลยนี่ครับรถหน่วยงานจะเป็นแบบนี้นะครับชุดแอร์แบ็กต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับคู่มือต่างๆนะครับสำนงสำเนาต่างๆอยู่ครบๆวิทยุนะครับติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับ ยู เอส บี Charger มีมาให้ที่เอ่อตัวแอร์นะครับแอร์ manual ปรับได้สี่ระดับนะครับควบคุมแอร์ควบคุมไฟด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น power outlet ให้หนึ่งจุด นะครับที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้เกียร์ manual ห้า speed นะครับเบรกมือมาตรฐานก้านดึง นะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆนะครับไฟอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเนี่ยฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยจากโรงงานเลยครับเนี่ยฮะสวยๆคุ้มๆใครอยากได้รถตู้เนี่ยครับรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์สวยๆเดิมๆแบบนี้ไว้ใช้โทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากัน บริเวณชุดหน้านะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนี่นะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่ชุดแม่ปั๊มเบรกนะครับ marking ต่างๆ ยังอยู่ สวยๆ เดิมๆ คุ้มๆ นะครับนี่ฮะแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้ม บริเวณซอกหน้านะครับ แก้มหน้าน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลย สวยมากนะครับ ซอกในซีลซิลิโคนเดิมแท้โรงงานแน่นอนน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ไม่ขันไม่ไขนะครับ ชัดเจนซีลซิลิโคนเนี่ยฮะบริเวณขอบฝากระโปรง สวยๆ เดิมๆ สวยๆ เดิมๆนะครับโอ้นี่ฮะใช่เลยชัดเจนนะครับ เดิมแท้แน่นอนสติ๊กเกอร์ warning รถตู้นะครับ ตรงนี้ต้องมีทุกคัน ถ้าไม่มีนะครับ สังเกตได้ว่าอาจจะเป็นฝากระโปรงเปลี่ยนมา ถ้าเปลี่ยนมาหมายความว่าอะไรครับ ชนมา ชนมาก็คือต้องไปดูส่วนอื่นด้วยนะครับ ว่ามันจะมีตรงไหนเสียหายบ้าง แต่รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับ เรารับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เรารับประกันซื้อคืนเต็มราคาด้วย มั่นใจได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะแก้มหน้าสวยๆเดิมๆสปอร์ตเมทอาร์คเดิมๆเลยครับ ไฟหน้าไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงานขาวๆใสๆนะครับคานหน้านะครับ สวยๆรูกลมๆ ไม่ดุ้งไม่โดนไม่ดึงนะครับ ชุดอินเตอร์ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยครับ แผงอินเตอร์ ไม่บิดไม่ล้มนะครับ ชุดน้ำยาหม้อน้ำต่างๆ อยู่ในสภาพเนี่ยครับพร้อมใช้เลย สติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับ บริเวณ body ไม่ดุ้งไม่โดนไม่ดึงแน่นอนนะครับ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์ไว้ใช้ แนะนำคันนี้ไว้อีกหนึ่งทางเลือก รับประกันความคุ้มค่าแน่นอนครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ Diesel คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใหม่ เก้าหมื่น เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ หกสิบ โล รถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนครับ วันนี้จัดให้เลยกับกับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เอาไปใช้กันครับ รับประกันความคุ้มเลยรายได้ สามหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมา โทรมาคุยกันทักมาคุยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถสวยๆคันถัดไป น่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ